ท่านผู้ชมคิดเหมือนผมหรือเปล่า ว่านายพิธาเนี่ยนะกำลังทำตัวเป็นเซเลนสกี้ของยูเครนกำลังมีช่องทางที่จะออกเป็นนโยบายเพื่อเปิดประตูให้อเมริกาเข้ามาเหมือนกับที่อเมริกาเข้าไปสนับสนุนเซเลนสกี้โดยเบื้องหลังเซเลนสกี้นั้นคือผลพวงผลผลิตในการเป็นรัฐบาลจากการหนุนหลังอเมริกาเหมือนพรรคก้าวไกลเนี่ยอเมริกาเป็นคนสร้างพรรคก้าวไกลขึ้นมาแล้วหลายอย่างผมคิดว่าคุณพิธาเนี่ยกำลังจะกลายร่างเป็นเซเลนสกี้ของประเทศไทยเพราะเมืองไทยอีกไม่นานถ้ายังเดินตามนโยบายต่างประเทศของคุณพิธาแล้วเนี่ยพรรคก้าวไกลเมืองไทยแม่งเป็นยูเครนสองแน่นอนคุณอย่ามาพูดว่าเรื่องมันยังไม่เกิดคุณเตรียมตัวให้มันเกิดแล้วไม่ใช่เหรอเพียงแต่ว่าใครเผลอปั๊บถ้าไม่มีคนอย่างผมอยู่หรือไม่มีคนสนใจเรื่องนี้อยู่คุณก็เปิดประตูให้อเมริกาแม่งเข้ามาคุณไม่รู้หรอกเลยว่าพวกคุณกำลังจะทำความพินาศฉิบหายกับชาติเอาละผมจะเอาข้อมูลอันนี้คุณดูคุณรู้จักคนชื่อบุญยสิทธิ์โชควัฒนาไหมคุณบุญยสิทธิ์โชควัฒนาเนี่ยผมรู้จักดีเพราะผมก็เหมือนกับลูกหลานคนหนึ่งของนายห้างเทียมโชควัฒนาทั้งคุณบุญยสิทธิ์คุณบุญชัยคุณบุญยสิทธิ์เป็นคนที่ไม่เคยยุ่งเรื่องการเมืองเลยเป็นคนที่ไม่พูดรูดซิปที่ปากใครจะเลวทรามยังไงคุณบุญสิทธิ์เฉยหมดแต่งวดนี้คุณบุญสิทธิ์พูดออกมาผมยังตกใจเฮ้ยนี่จากปากคุณบุญสิทธิ์เหรอคุณบุญสิทธิ์พูดอย่างนี้คุณพิธาท่านผู้ชมครับคุณบุญสิทธิ์บอกว่าห่วงว่าที่รัฐบาลชุดใหม่บริหารงานไม่เป็นวันพาประเทศเป็นเหมือนยูเครนโอ้ตายละเซเลนสกี้ภาคภาษาไทยจะว่าอย่างไงเรื่องนี้คุณบุญสิทธิ์ยอมรับว่าเป็นห่วงนโยบายปรับขึ้นค่าแรง สี่ร้อยสิบ บาทเพราะถ้าค่าแรงพุ่งสูงจะทำให้นักลงทุนเบนเข็มย้ายการลงทุนไปประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นเวียดนามอุตสาหกรรมเสื้อผ้าแม้ไม่ได้ขึ้นค่าแรงก็ยังมีการย้ายออกไปที่เวียดนามแล้วในค่าแรงปัจจุบันนะอีกอย่างการขึ้นค่าแรงกระทบต่อธุรกิจในประเทศโดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวส่วนนโยบายการทลายทุนผูกขาดและเก็บภาษีความมั่งคั่งที่หลายฝ่ายกังวลว่าจะกระทบต่อความมั่นใจผู้ประกอบการนี้คุณผู้สิทธิ์บอกงี้ไม่เป็นเรื่องที่น่ากังวลเพราะเป็นแนวทางที่เหมือนกันทั้งโลกส่วนรัฐบาลพรรคแปดพรรคตั้งคณะกรรมการทำงานแก้ไขปัญหาเร่งด่วนเจ็ดคณะหนึ่งในปัญหาคือการแก้เรื่องเศรษฐกิจมองว่าเป็นแนวทางที่ถูกต้องแต่ยังไม่รู้ว่าดีหรือไม่เพราะไม่รู้แนวทางการแก้ปัญหารูปแบบไหนการตั้งรัฐบาลอาจจะมีความล่าช้าไม่น่ากังวลไม่กระทบต่อการลงทุนคุณบุญสิทธิ์คิดว่าประเทศไทยยังดีกว่าประเทศอื่นท่านฝากว่าการบ้านไปรัฐบาลชุดใหม่ให้เร่งพัฒนาเศรษฐกิจซึ่งไม่ใช่เพียงแค่การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแต่ต้องพัฒนาเศรษฐกิจให้มีคนมีการศึกษาให้คนมีงานทำเช่นพัฒนาด้านการเกษตรให้มีราคาสูงขึ้นคนที่ทำการเกษตรจะได้มีรายได้เทียบเท่ากับคนที่ทำงานอุตสาหกรรมจะทำให้เศรษฐกิจไม่มีคนว่างงานตรงข้ามถ้าราคาสินค้าเกษตรลดลงคนจะหนีจากต่างจังหวัดเข้าสู่กรุงเทพมหานครจะมีปัญหาเรื่องค่าแรงอีกส่วนการที่ประเทศจะมีนายกรัฐมนตรีอายุน้อยที่สุดคุณบุญสิทธิ์บอกว่าคนรุ่นใหม่จะมีไอเดียแบบใหม่ทำอะไรเร็วขึ้นส่วนคนอายุมากจะรอบคอบอาจจะทำงานช้าเพราะฉะนั้นแล้วมีคนรุ่นใหม่ก็จะเป็นจุดเด่นในต่างประเทศเรามีเขามีนายกรัฐมนตรีรุ่นใหม่รวมทั้งบางประเทศมีผู้หญิงทั่วโลก ก็มีการเปลี่ยนแปลงถือว่าอายุไม่เกี่ยวอะไรคุณบุญสิทธิ์พูดต่อนะครับอย่างไรก็ตามเศรษฐกิจของประเทศในปีนี้เปรียบเสมือนขับรถหรูรถเร็วรถมัสแตงแต่ยังต้องให้ความสำคัญและระวังภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกผมเตือนไปแล้วนะคุณพิธาและผมเตือนคุณสิริกัญญาไปแล้วนะผมยกตัวอย่างเยอรมนีไปแล้วใช่ไหมว่าจะทำให้ อี ยู ถดถอยอเมริกาถดถอยขณะที่การทำธุรกิจยุคนี้ต้องรู้จักปรับตัวบริษัทเอกชนก็สามารถปรับตัวเข้าได้กับทุกรัฐบาลไม่ว่ารัฐบาลมาชุดไหนมาก็พร้อมให้ความร่วมมือปรับตัวเช่นกันคุณบุญสิทธิ์พูดเจ็บมากปัจจัยเสี่ยงอันดับแรกของการทำธุรกิจปีนี้คือคุณพิธาฟังให้ดีๆนะครับปัจจัยเสี่ยงอันดับแรกของการทำธุรกิจปีนี้คือความมั่นคงของประเทศผมห่วงคนผู้นำประเทศบริหารไม่เป็นและทำให้เป็นเหมือนประเทศยูเครนท่านผู้ชมรู้ว่าสหพัฒนพิบูล ไม่ใช่ธุรกิจผูกขาดเป็นการที่ทำมาค้าขายแข่งขันกันโดยเสรีการที่คุณบุญสิทธิ์ซึ่งระมัดระวังในการพูดออกมาพาดพิงทางการเมืองออกมาพูดแบบนี้ท่านผู้ชมเดาแล้วกันว่าความคิดลึกๆแล้วเนี่ยนักธุรกิจระดับคุณบุญสิทธิ์เขาคิดยังไงบ้าง